สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ ซีอีโอบ้านป่า มีเทพไปหน้า เงินใช้ก็บ่มี <laughs> มื้อนี้ได้ตำถั่วครับ แล้วก็ปลาแห้ง ปลาหวาน หมากถั่วต้ม บ่ต้องเว้าหลาย เปลืองน้ำลาย เดี๋ยวเติมยาก่อน เติมยาก่อน หิวข้าวแล้วมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ เติมยาก่อนหัวหน้า นี่ ฮ้อนท้อง บ่ต้องเว้าหลาย เปลืองน้ำลายครับ นี่ข้าวเหนียว คำแรกแหกมานเลย หลาย ไข่ปรุงเฮ็ดเอง ปลาหวาน มาครับมา หลังจากไปกินคลิปเหนือธรรมชาติแล้ว มากินคลิปแบบบรรยากาศหลังร้านนะ เทื่อ มาละ แซ่บ ลองปลาแห้ง ซื้อมาจากตลาดนัด พอกินได้อยู่ ไข่หมากตุ้ม กินได้ ตกดินกินได้ ตกไหไม่ได้กิน เป็นไรครับวิวข้างหลัง ทานปะ มาครับ มาครับ พูดจังไดก็ฝากนะครับ กินกินไปไปแชนแนลกับจ่าคิดคนโก้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเลยครับ มาครับ ตำถั่ว ไข่ต้ม ปลาแห้ง ปลาแห้งทอด มาตรฐานแฮง บรรยากาศดีแฮงครับ เย็นครับ ตอนค่ำ คนหลายหลาย มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ เพจกินกินไปไปแชนแนล แล้วก็จ่าคิดคนโก้ ขอบคุณครับ